ก็กลับมาดูในส่วนของกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคุณผู้ชมครับนะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับใครที่อยู่แถวซอยวัชรพล
ครับ
รามอินทรานะครับดูเหมือนว่าน่าจะมั่นใจในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในถนนเส้นนี้นะครับเพราะว่าท่านผู้ว่ากรุงเทพนะฮะท่านชัชชาติเนี่ยลงลุยแก้ไขด้วยตัวเองนะแล้วก็กำชับนะฮะปัญหาที่เคยมีต้องไม่เกิดขึ้นอีกครับผม
ครับ อืม โอ้ครับ
นะก็จากการที่ประชาชนนะครับที่อาศัยอยู่ในซอยวัชรพลนะครับรามอินทราเนี่ยมักจะพบเจอกับปัญหาน้ำท่วมขังทุกครั้งเมื่อมีฝนตกหนักครับซึ่งเมื่อช่วงเย็นนะที่ผ่านมาก็เกิดฝนตกหนักทำให้ต้นไม้เนี่ยหลายต้นนะฮะล้มแล้วก็เกิดน้ำท่วมขังที่สูงเกิน30เซนติเมตรนะครับทันทีที่ทีมงานของท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครทราบเรื่องนะฮะท่านผู้ว่านายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็ลงพื้นที่ดังกล่าวพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักงานระบายน้ำกทมนะครับในระหว่างที่ท่านผู้ว่าลงพื้นที่นะครับก็ได้สอบถามข้อมูลต่างๆก็พบว่าคุณพิสมัยนะครับซึ่งเป็นผอ.เขตบางเขนเนี่ยนะได้สอบถามกันถึงสภาพภูมิศาสตร์ นะครับแล้วก็เส้นทางน้ำต่างๆเนี่ยบอกว่าท่านผอ.เนี่ยนะครับรู้เส้นทางเป็นอย่างดีหมายถึงว่าข้อมูลแน่นเนี่ยนะครับผู้ว่าก็เลยกล่าวชมนะว่าโอ้โหข้อมูลแน่นมากนะครับแม้จะอยู่ในพื้นที่แค่10 เดือนนะก็เรียกว่าสามารถทำการบ้านได้เป็นอย่างดีนะจนแฟนคลับของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับก็กล่าวชื่นชมผอ.พิสมัยกันอย่างมากเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณชัชชาติก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมให้สำนักงานระบายน้ำเนี่ยนำเครื่องสูบน้ำมาพร่องน้ำตามตรอกซอกซอยและถนนที่มีบ้านเรือนอยู่อย่างหนาแน่นครับเพื่อเป็นการลดระดับน้ำให้สามารถที่จะสัญจรได้อย่างสะดวกขึ้นซึ่งการปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับก็สามารถทำให้สถานการณ์น้ำท่วมบริเวณซอยวัชรพลที่เคยเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องเนี่ยกลับได้รับการคลี่คลายได้เป็นอย่างดีนะทั้งนี้นะครับท่านผู้ว่ายังกำชับให้ผอ.เขตบางเขนนำกำลังเข้าเคลียร์ต้นไม้ริมถนนที่หักโค่นออกโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนและระหว่างที่คุณชัชชาติเข้าสำรวจตามตรอกซอกซอยต่างๆบนถนนวัชรพลนะครับก็ได้มีบางช่วงเนี่ยขึ้นท้ายกระบะรถปิกอัพซึ่งมีแฟนเพจทักท้วงนะครับว่าจะผิดกฎหมายก็เกรงว่าอาจจะโดนเล่นงานแต่คุณชัชชาติก็บอกว่าขออนุญาตนั่งแป๊บเดียวนะเพื่อทำการสำรวจพื้นที่น้ำท่วมในการแก้ไขปัญหาคงไม่มีใครมาเอาผิดนะครับ แล้วก็กล่าวขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็จะระมัดระวังไม่ทำผิดกฎหมายนะครับก็เรียกว่านะฮะดึกดื่นก็ลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจ่อมจ่อมจ่อมไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับผม อืมครับ
<coughs> นะ อีกฝั่งหนึ่งนะคุณผู้ชม
ครับ
คุณศรีสุวรรณจรรยาพี่ศรีนั่นเองนะฮะ
โอ้ ถามแฟนพันธุ์แท้คุณชัชชาติตอนนี้
แฟนพันธุ์แท้คุณศรีสุวรรณจรรยานะฮะเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับก็ออกมาระบุคุณผู้ชมบอกว่าตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพนะครับออกมาให้ข่าวว่าได้ประสานงานกับกองทัพเพื่อขอให้ส่งทหารมาร่วมกับสำนักระบายน้ำกรุงเทพเพื่อกำหนด
ครับ
นะฮะกำหนดแบ่งพื้นที่ที่จะขุดคลองลาดพร้าวนะครับแล้วก็คลองแสนแสบตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยทางกรุงเทพมีข้อมูลว่าคลองลาดพร้าวมีปัญหาเรื่องความตื้นเขินน้ำไหลช้าจึงจะเริ่มดำเนินการขุดลอกคลองลาดพร้าวเพิ่มขึ้นแต่จากการที่คุณศรีสุวรรณโอ้โหแอคท่าดูนะฮะ ลงไปสำรวจนะครับพื้นที่ในคลองลาดพร้าวด้วยตนเองนะฮะพบว่ามีกองดินและเศษอิฐหินปูนจากการเททิ้งนะฮะซึ่งมาจากโครงการบ้านมั่นคงที่ก่อสร้างอย่างผิดกฎหมายอย่างมากมายทำให้คลองเนี่ยตื้นเขินนะครับแล้วก็ชาวบ้านริมคลองก็ยืนยันนะครับว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่กทม.หรือทหารมาขุดลอกตามข่าวแต่อย่างใดนะครับเวลาฝนตกก็ทำให้น้ำเอ่อล้นท่วมระบายได้ช้ามากนะครับ กรณีเช่นนี้คุณศรีสุวรรณบอกว่าจึงขอถามไปยังผู้ว่ากทม.ว่านโยบายหาเสียงเพ้อฝันหรือไม่หรือเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเท่านั้นเพราะความจริงที่พบกับนโยบายมันต่างกันกทม.อาจจะหลอกคนทั่วไปได้แต่หลอกความจริงไปไม่ได้ นะคุณศรีสุวรรณก็นะฮะตอกย้ำไปในตอนสุดท้าย
ก็ ใช่คือ